พูดด้วยสิคะว่าหนูกินข้าวกับอะไรวันนี้ สวัสดีค่ะก่อน
สกายดิมบาลา
กินปลาร้ากับอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย หมกอะไรคะ หมกหน่อไม้
มายาย
หมก หมกพูดก่อนค่ะ หมก
นุก
หน่อ
นอ
ไม้
ไม้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ พูดสิคะ พูดตามมามา อันนี้
อันนี้
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แจ่ว
เกี่ยว
น้ำจิ้มแจ่วเด็ก ของน้องหนูนา น้องหนูนาชอบอาหารอะไรมากที่สุดคะ
กากาที่มาที่ตากา
อืมมาเห็นแล้วค่ะอ่ะน้องหนูนาชอบอาหารอะไรมากที่สุดคะ
ปลา
ชอบปลาร้าแน่ใจยืนยันอ่ะยืนยันว่าชอบปลาร้าทำยังไง
แก้ว
จะจะเป็นแจ๋วเหรอ อ๋อ ใครลดความอ้วนไหม มีคนลดลดความอ้วนไหม
นู่นน่ะ
หนูนาลดความอ้วน แล้วหนูน้องหนูนากินอะไรลดความอ้วน กินอะไรเอ่ย กินอะไรคะเนี่ย
ผักจะมอด
อืม ผักตัวมอด อืม ตัวแค่นี้รู้จักลดความอ้วนแล้วเหรอ
อืม
โอ้ยตาย อันนี้อะไรคะ ซุปหน่อไม้ที่มาม่าบอก อันนี้ผักอีตู่ด้วยอะ อันนี้ผักอีตู่ด้วย อืม ผักอีตู่จิ้มน้ำจิ้ม อ้าม อืม ผักอีตู่กินน้ำจิ้ม วันนี้น้องหนูนาจะเอาแต่ น้องหนูนา request อะไร ผักมีแค่สองอย่าง
ดิสกี้
อืม มีโตมอดด้วย อืม น้องหนูนาชอบกิน มา กินไปไม่ต้อง ไม่ต้องพูดกับมาม่า เดี๋ยวมาม่าพูด น้องหนูนาชอบบรอกโคลีด้วยใช่ไหม อืม ที่เรากินกินบรอกโคลีด้วยใช่ไหม อืม อืม
เผ็ด
เผ็ด เผ็ด หมก หมกหน่อไม้เลยสิ นิดหน่อย เอาข้าวเหนียวกินมามากินข้าวเหนียวให้ อ่า เอากิมเอง เอากิมปลาร้า โอ้ย ชอบปลาร้า ปลาร้าข้าวคั่วนะ มะขามนิดนึง ซอสซีอิ๊วขาว อืม ไม่ต้องใส่ซอสซีอิ๊วขาวก็ได้
มีสิทธิ์
อืม จำ จำไม่ดี มันเหนียวมามาจับให้ มาจะจับให้ทีละคำ โอเค อ่า มาจับให้ทีละคำ วันนี้น้องงานกินข้าวเหนียว บางวันก็ไม่ให้กินข้าวเหนียว ตอนเช้า จะให้กินข้าวเจ้ากับไข่เจียวก่อนไปดอกิจ โอเค อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ยังไม่เสร็จ อืม ยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งกด ยังไม่เสร็จ อ่ะ กินสิคะ
มันก็เลย
อ๋อ เหมือนกันเลย นี่ไงคะลูก <laughs> เบบี้มัน ไม่กินโตมอดเหรอคะ
นะ
อ๋อ
อืม
อร่อยไหมคะ อืม อร่อยค่ะ อืม กิม โอ้ย ข้าวคั่วด้วยนะน่ะ ข้าวคั่วโชว์ป้าป้านะสิ ข้าวคั่ว มีข้าวคั่วด้วยนะ ข้าวคั่ว กินกับหนูไหมคะ
ยืนจีนูนะคะ
อืม กินกับน้องหนูนาไหมคะ เอาหมกหน่อไม้ไหมมากินหมกหน่อไม้ให้หมกหน่อไม้นิดนึงโอเคเออมีผักอีตูด้วยอ้าว เก่งค่ะลูก น้องหนูนากินอาหารอีสานได้น้องหนูนาเก่ง โตขึ้นร่างกายน้องหนูนา
เจ้า
อ๋อโตขึ้นร่างกายมันจะต้องไม่ต้องกินครีมกินชีสเยอะ มันอ้วน มันอ้วน
I don't know
อืม
ทั่ว
โอเคโอ้ยจะให้แต่ไอโตโน่กินถั่วต้า ไอโตโน่แฟนใคร
นู่นน่ะ
โอเค บอกสิคะจองแล้ว
เดี๋ยว
อืมเสร็จน้องหนูนาเลย ใช่ไหม เอากินเนี่ย เอาข้าวเหนียวก่อนเอาข้าวเหนียวกับนี่ก็เอาข้าวเหนียวกับหน่อไม้ก่อนคำหนึ่งแล้วเร็วๆอ่ะโอเคกินตามไปทั้งนั้นเอามามาข้างตรงนี้ไว้ให้ รักจริงแต่โดนลอยแพ เจ็บปวดดวงแดเพราะเจ้านงเยาว์ พรุ่งนี้แล้วแฟนเราต้องเป็นของเขา คำเชิญว่าที่เจ้าสาว บอกให้เรานี้ไปช่วยงาน ช่วยงานเขาให้
เอา
ช่วยงานลมบัว
ไม่เอา
โอเคค่ะเอามากินมากิน แย่งมันแมลงวันอย่าไปเอาเนี่ย นั่งค่ะลูกคุณเก่งมามาจะตีมให้ โอเค เอา โอเคกินละ เอาหมกหน่อไม้อีกไหมคะ เอาหมกหน่อไม้อีกก็ป่ะ เอาต้มมอด เอาเว้ย เอาต้มมอด ทานเลยค่ะต้มมอด ที่มาม่าสอนให้ร้องเพลง ก้นกระทะยังไม่ทำทำทันดำน่ะได้ป่ะ อ๋อยังไม่ได้โอเคเดี๋ยวตูแป๊บหนึ่งหนูให้ร้องได้เนาะอืมกินต้มมอด อืม อันนี้ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะหนูนาสวีเดนพูดสิคะ หนูนา
นูนา
สวีเดน
บาลา
โอเคปลาร้าช่องหนูนาปลาร้า โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมโอเคแก้วแก้วเออมามาให้ มามาให้กำลังใจหนูโอเคค่ะกินกินโตมอดต่อ กินผักต่อ อ่ะเอาโตมอดต่อ อืม ที่มาม่าสอนยังจำไม่ได้เหรอ
อันเนี้ย
อืม พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน ใจอ้ายเหมือนถูกประหารนอนทรมานน้ำตาเปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้ายนี้อกหักแน่นอน เพราะคนที่จะรันก่อนห้องหอนอนไม่ใช่ ตัวเรา พรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นโอเคมาม่าไม่ร้อง มาม่ากำลังจะร้อง ให้มีน้องหนูนากินข้าวมาม่าก็ร้องเพลงนี่ใช่ไหมน้องหนู นี่ช่องน้องหนูนานะเนี่ยน้องหนูนาสวีเดนนะเนี่ยใช่ไหม <laughs> ช่องน้องหนูนาสวีเดนไม่มีอะไรหรอกค่ะวันๆก็กินข้าวทำกับข้าวกินส้มตำถ่ายชีวิตครอบครัวตัวเองไปทำงาน ไปทำงาน มาม่าก็ทำงานขี้หักใน หาเงินมาเลี้ยงหนู ใบอะไรก็ลูกใบหน้าบัว
ไม่บอก
แม่หนูอย่าไปทับอย่าไปทับ
อือฮะ
มาม่าชอบดอกไม้ค่ะลูก
แล้วส่งมาไหน
น้องชอบดอกไม้หนูก็ชอบดอกไม้ อืม อืม มานี่มื่อนี่มาม่าอยากร้องแต่ลุงสาธิตลุงสาธิตลุงมาม่ามาม่าสิไปร้องผู้เดียวน้องดูนะยังยงกับมาม่าได้รู้บ่ ฮะออกพรรษาแล้วจักผู้ใดมาลงมาม่าทั้งลุงเสลิมพล ทั้งแม่พ่องศรีทั้งคุณยายพ่องศรีมาลงมามาร้องเพลงโอ้ยตื่นมื้อเช้ามาก็อยากร้องแต่เพลง หามันเนี่ย <laughs> เอาลูกอ่ะ เห็นบอกอ้อมๆอีกแล้วมาม่าอ้อมๆอีกแล้วเพลงอยู่ในใจมาม่า อืม เอาเหนียวอีกโอเคมากิบให้ค่ะ กินข้าวเหนียวฝรั่งก็ชอบกินข้าวเหนียวมากเลยนะคะพูดสิคะ
Bullet.
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนี้เด็กฝรั่งอ่ะโอ้ย ที่ดอกิจน้องหนูนาน่ะทำข้าวเหนียวไปทีหนึ่งไม่พอกินกันเลย
Yeah.
อืมทำทำทำนึ่งข้าวเหนียวไปให้เด็กที่ดอกิจกินโอ้ย
No.
โอเคค่ะกินยังกับขนมปังเด็กทุกคนชอบข้าวเหนียว หมกหน่อไม้อืม หมกหน่อไม้
จะจะที่ชอบเป็นจมูกไม้ทำเป็นจะที่จะเผ็ดหมูไม้
อ๋อที่ดอกิจเขาไม่กินหน่อไม้ที่อนุบาลน้องหนูนาไม่กินหน่อไม้น้องหนูนาบอกหน่อไม้เผ็ดเขาบอกงี้หน่อไม้เผ็ดที่ดอกิจไม่กินแต่ที่ดอกิจเขากินข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
อื
อืมเขากินข้าวเหนียวที่มาม่าทำนึ่งไปให้เขาอืม
ม
กับครูครูด้วยครูเขาก็ชอบ ครูไม่ชอบ
อื
อ๋อครูไม่ชอบอันนี้มันเผ็ด
ม อืม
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 อืม ก็ชอบจัง
หนูนาชอบอันนี้อ๋อ
อืมชอบ ตอนที่ชอบเป็นปลาร้า
อ๋อดอกิจชอบกินปลาร้าที่ปลาร้าเขามีดอกิจเอ้ยที่ดอกิจเขามีปลาร้าด้วยเหรอลูกไม่มี หนูหนูทำยังไงหนูเสียใจไหม
เรียกปลาให้ปลาร้าแอมเปแอมพันตอกี
อ๋อปลาหนูจะเอาปลาร้าไปจากบ้านแล้วไปเอาผักที่ดอกิจ
อืม
โอเคเอาไข่เอากินไข่ด้วย อืม กินไข่ด้วย
มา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 ใส่ใส่ใส่ลูกฉัน and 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 cow
มามะเอาข้าว
อืมลูซัน
ใครนะคะลูซัน
ลูซันจะอันอินจริง cow
ลูซันเป็นเพื่อนเหรอ
ใน
โอโอโลชั่นโอเคค่ะโลชั่นโดนอาหารกินไม่ได้โอเคโอเคโลชั่นเมื่อเช้าอะโลชั่นโดนอาหารแม่บอกไม่ให้กินนางก็เลยบอกว่าโลชั่นโดนอาหารกินไม่ได้ใช่ค่ะลูกโลชั่นโดนอาหารมันกินไม่ได้
Mm.
อืมกินไม่ได้เลย
Mm, jag coming down.
อืมกินไข่
Lilla siga latte jag Anna
อืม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 
dig. Lilla siga latte dig jag vill
หนูร้องเพลงสเวนอืมอืม
En,
อ๋อ
สอง
อืมอ่ะเอาอีกเปล่าคะเนี่ยเคี้ยวดีๆค่ะลูกนอนทรมานดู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 สิดูสิมาม่าจะร้องมันมันมันอยู่ในใจมาม่าเพลงนะน้องหนูนาเข้าใจไหมน้องหนูนาต้องให้มาม่าร้องเพลงบ้างไม่ใช่มายังยังยังใส่มาม่าไม่ดีรู้ไหมอ่ะตัวเองก็ร้องไปสิ
<coughs>
ร้องดีๆไม่ต้องอันนี้ต้องเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วใช่ไหมจะสี่สามขวบสี่ขวบห้าขวบต้องร้องเพลงลูกทุ่งได้
อืม
โอเคเปล่า
อืม
มือสังหาร
อืม
มือสังหารของลุงสาธิตไม่ได้ค่ะกระดาษกินไม่ได้
อืม อืม
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวเอ็นเตอร์ยังยังโอเคกินกินกินมะเขือเทศอีกไหมคะอืมอืมอ่ะคลิปนี้ยาวจะให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยคลิปสั้นๆไม่ต้องแล้วป้าป้านานาบอกคลิปยาวๆเลยอืมอ่ะบางวันก็ได้คลิปยาวบางวันก็ไม่ได้คลิปยาวพี่น้องเอ๋ย
Liten. Mamma.
อืมสักกะว่าหน้าหนาวหนาวจนท้อลืมละ
Mama.
บอ
Mama, mama, mama,
ฟักแตง
mama, mama, jag ser och mamma och Nona.
โอเคลืมละบอฟักแตงแก
Nej, nej.
งขัวหมูบ่าวน้องบัวยังรอขอฟื้นฟูคอยรับหนูโอเคค่ะอากิมโอเคให้โดบายบายก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะยกมือสวัสดีค่ะด้วยยกมือสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
โอเค <laughs> ท่าเดิมยกมือสวัสดีค่ะ